ไปกันที่ในส่วนของจังหวัดระนองครับจัดพิธีรับมอบทุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและก็เด็กที่มีความบกพร่อง ต้องการพิเศษนะครับในมูลนิธิคุณพุ่มครับ นายณฤทธิ์ณนิระไมยวงศ์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานในพิธีรับมอบทุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กที่มีความต้องการพิเศษมูลนิธิคุณพุ่มนะครับโดยมีนายนิดอุ้ยเต็กเข่งประธานคณะกรรมการการศึกษาผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดระนองหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธีที่ห้องประชุมพาราไดซ์โรงแรมไอเฟสอินระนองนะครับ
ค่ะ
ผู้ว่าเกก็ได้เปิดกล้วยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระรูปทูลกระหม่อมยิ่งอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีโดยมีนางสาวรุ้งนภาหุ้มสมบัติกับผู้แทน ผู้รับมอบทุนการศึกษาได้อ่านคำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและทรงเห็นความจำเป็นและความต้องการ พิเศษนะครับทางการศึกษาที่มีต่อการบำรุงชีวิตของเด็กออทิสติกและก็เด็กที่มีความต้องการพิเศษซึ่งได้รับการพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆโดยการพัฒนาศักยภาพนั้นนะครับมีค่าใช้จ่ายมากกว่าคนปกติหลายเท่าทำให้พ่อแม่นะครับผู้ปกครองมีภาระเพิ่มขึ้นนะครับโดยผู้ที่ได้รับประทานทุนการศึกษาในครั้งนี้นะครับถือเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระเป็นอย่างยิ่งครับ
โดยจังหวัดระนองในปีการศึกษา 2567 ค่ะได้รับทุนการศึกษาจำนวน 80 ทุนทุนละ 5,000 บาททั้งนี้มูลนิธิคุณพุ่มค่ะจัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2548 ค่ะเพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงคุณพุ่มพระโอรสในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและการส่งเคราะห์ผู้ที่มีความบกพร่องและการมีความ ต้องการจำเป็นพิเศษค่ะโดยได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนแรกเริ่มและทรงดำรงตำแหน่งองค์ประธานกรรมการมูลนิธิสำหรับปี 2567 ค่ะได้มอบทุนแก่เด็กออทิสติกและก็เด็กที่มีความต้องการพิเศษในการพัฒนาคุณภาพชีวิตทั่วประเทศเลยโดยมีศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดทุกจังหวัดเป็นผู้คัดเลือกผู้ที่จะได้รับทุนค่ะเพื่อให้ผู้ปกครองของเด็กออทิสติกและก็เด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่มูลนิธิกำหนดเอาไว้ให้เกิดประโยชน์นั่นเองแหละค่ะ
อืม อืม